เมนูจากแมงกะพรุนทำอะไรก็อร่อย ส่วนใหญ่แมงกะพรุนที่ขายกันอยู่นั้นมักเป็นแบบดองเค็ม ดังนั้นเราต้องล้างให้ดีก่อนเพื่อลดความเค็ม วันนี้แม่เลยจะมาบอกวิธีการล้างแมงกะพรุนกัน โดยมีทั้งหมด 4 วิธีค่ะ วิธีแรก แช่น้ำเปล่า โดยจะแช่แมงกะพรุนในน้ำประมาณ 10-20 นาที แล้วก็เปลี่ยนน้ำ ทำซ้ำสัก 3-4 ครั้งก็สามารถนำมาปรุงอาหารได้แล้ว วิธีที่ 2 แช่น้ำชา เราจะล้างแมงกะพรุนก่อนสัก 2-3 น้ำ แล้วค่อยแช่น้ำชา ในใบชามีสารแทนนิน ซึ่งช่วยให้เกลือคายตัวจากแมงกะพรุนได้ค่ะ นำแมงกะพรุนแช่ไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วล้างน้ำอีกรอบก่อนนำไปทำอาหาร แต่วิธีนี้แมงกะพรุนจะมีสีเหลืองอ่อนๆของน้ำชา ถ้าใครไม่ชอบก็ใช้วิธีอื่นได้ค่ะ วิธีต่อมาแช่น้ำเกลือ เป็นวิธีเดียวกับการลดความเค็มของปลาเค็ม วิธีทำคือนำแมงกะพรุนไปแช่ในน้ำเกลือเจือจางประมาณ 1-2 ชั่วโมง แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด วิธีสุดท้ายแช่น้ำปูนใส ให้นำแมงกะพรุนแช่ในน้ำปูนใสประมาณ 30 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด นอกจากจะช่วยลดความเค็มแล้ว ยังทำให้แมงกะพรุนมีความกรอบเด้งด้วยค่ะ ส่วนการเก็บรักษาแมงกะพรุนหลังจากที่ล้างเค็มออกหมดแล้ว ให้นำใส่กล่องแล้วแช่ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาได้เลย ไม่ควรนำเข้าช่องแช่แข็ง เพราะจะทำให้แมงกะพรุนหดตัวและเหนียวค่ะ วิธีนี้สามารถเก็บไว้ได้นาน 30-40 วัน แต่เชื่อเถอะว่านำไปทำแค่ 2 มื้อก็หมดแล้ว